อย่ามองว่าตัวเองแบบไม่เป็นดอกไม้ที่บานสักทีวะ แต่คิดว่าดอกไม้มันไม่ได้บานแบบปุ๊บขึ้นมาเลยปะมันค่อยๆออกมา เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีวันที่ผลิบานเพียงแต่ว่าเวลามันคือเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ เคยไหมรู้ตัวอีกทีเราก็พบว่าตัวเองกำลังผลิบานอย่างเงียบๆโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ คือรู้สึกว่าตอนนี้น็อตกำลังอยู่ในกระบวนการที่ค่อยๆเติบโตขึ้นในทุกๆวัน เราเป็น better not ขึ้นเรื่อยๆ กว่าเมื่อวาน กว่า ห้า นาทีที่แล้วด้วยซ้ำจากการที่เราได้นั่งคุยกันตรงนี้มันก็ทำให้น็อตได้คิดหลายๆอย่าง กับตัวเองด้วย แล้วก็คิดว่าทุกคน บนโลกเนี้ยก็กำลังเติบโตขึ้นด้วยเหมือนกัน อย่ามองว่าตัวเองแบบ เอ้ย ฉันไม่ได้แบบไม่เป็นดอกไม้ที่บานสักทีวะ แต่คิดว่าดอกไม้มันไม่ได้บานแบบปุ๊บขึ้นมาเลยปะ มันค่อยๆออกมา เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีวันที่ผลิบานเพียงแต่ว่าเวลามันคือเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ แต่ว่าอยากให้คิดว่าอย่างน้อยมันก็กำลัง งอกออกมาอยู่ ค่อยๆออกมา